สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน อี พี ที่สิบห้า หัวข้อย่อยความสำคัญของการภาวนาตามบุญกิริยาวัตถุสิบ ภาวนานี่คือข้อที่สามของบุญกิริยาวัตถุสิบ วันที่ ยี่สิบแปด พยสองห้าหกเจ็ด เราก็มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ ภาวนาหมายถึงทั่วๆไปนะ ก็คือการสวดมนต์นั่นแหละนะครับ การสวดมนต์คู่กับภาวนา เรามักได้ยินคำว่าสวดมนต์ภาวนา สวดมนต์แล้วก็ต้องภาวนา สวดมนต์แล้วก็นั่ง ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือนั่งสมาธิ สมาธิน่าจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน อันแรกเป็นสมาธิในสายโยคี มีมาตั้งนานก่อนสมัยพุทธกาล และเรียกว่าสมถกรรมฐานนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่รูปฌานสี่และอรูปฌานสี่ ฌานในที่นี้หมายถึงการเพ่งนะครับ ชรกะเชอสระอานอนเนนนะ ฌาน รูปฌานสี่คือการเพ่งในรูปสี่นะ สี่สี่ระดับนะครับ แล้วก็การเพ่งในอรูปสี่ระดับ รวมเป็นแปดระดับทั้งหมดนะอืมแล้วก็อันที่สองคือวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานนี้จะเป็นวิชาเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะ ศาสนาอื่นไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นพระโพธิญาณของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับ ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยคิดค้นวิชานี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ปกติแล้ววิปัสสนาก็จะหมายถึงการพิจารณารูปนามนะ ก็จะพิจารณารูปนามในระดับฌานที่หนึ่งถึงสอง คือเมื่อนั่งสมถกรรมฐานเพื่อจะหาความสงบของจิตนะครับ ให้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับ เรียกอานาปานสตินะครับ หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าไปกระทบที่โพรงจมูกนะครับ หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออกไปกระทบที่โพรงจมูก หรือจะใช้คำบริกรรมพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับ เพราะในในในฌานเนี้ยฌานฌานที่หนึ่งเนี่ยต้องการแค่ลมหายใจเท่านั้นนะครับ เมื่อลมหายใจถูกกำหนดโดยที่ไม่มีการซัดสายแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดวิจารณ์อันแรกวิตก คือการกำหนดสติให้หายใจเข้า รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก เมื่อทุกอย่างเป็นไปโดยราบเรียบ พอสมควรพอประมาณ จนกระทั่งความฟุ้งซ่านลดน้อยลงแล้ว ก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับคำภาวนาจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะแผ่วเบาขึ้น เป็นวิจารณ์นะครับ อันนี้ก็คือลมหายใจเข้าออกจะแผ่วเบาสม่ำเสมอ แต่ในความสม่ำเสมอนั้น แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะถ้าจิตละเอียดก็จะพิจารณาได้เองว่าแต่ลมแต่ละลมหายใจเนี่ยก็จะแตกต่างกันก็คืออาการเกิดดับของรูปนามเนี่ยในแต่ละครั้งที่จิตไปรับรู้เนี่ย การเกิดดับของรูปนามเนี่ยจะจะไม่เหมือนกันนะครับจะแตกต่างกัน ก็นำมาพิจารณา ในเรื่องของเอ่อการเกิดขึ้นตั้งอยู่ของรูปนามได้นามรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตา นะนามและรูปกายทั้งหลายแหละใจและกายนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนดูจากลมหายใจเนี่ยก็พอจะรู้ได้นะครับ แต่นี้บางท่านเนี่ยก็สงสัยว่ายังอาจจะไม่พอนะ ถึงแม้ว่า จะตั้งสติจับลมหายใจในขณะที่ทรงฌานที่หนึ่ง คือวิจารแล้วอะลมหายใจจะราบเรียบสม่ำเสมอแล้วในความราบเรียบนั้นน่ะก็ยังไม่สม่ำเสมอกันอยู่ดีนะครับ จะแผ่วเบาลงเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมันก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆใช่ไหมก็ทั้งจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เกือบจะจับไม่ได้เกือบจะไม่หายใจคำภาวนาก็จะหายไป อย่างนี้ก็ การเกิดดับของรูปนามเนี่ย ก็จะไม่คงเส้นคงวาใช่ไหมครับจะไม่เหมือนเดิม นะรูปที่เกิดขึ้นจะไม่เหมือนเดิมนะครับอ่าโอเคนะ นามที่เกิดขึ้นก็คือลมหายใจที่สั้นลงสั้นลงสั้นลงลมหายใจปัจจุบันสั้นกว่าในอดีตอย่างนี้ลมหายใจในอนาคตก็จะสั้นกว่าปัจจุบันอันนี้เรียกว่าวิจารนะในระดับของฌานที่หนึ่งจะนิ่งอยู่อย่างนั้นนะ นะแล้วก็ถ้าหากยังนิ่งอยู่ต่อไปอีกไม่ สนใจปล่อยวางไปเรื่อยๆจะเข้าสู่ฌานสองก็คือปิติ เกิดอาการขนลุกซู่ซ่าตามบริบางบริเวณของร่างกายหรือผิวกายทั้งหมดถ้าทรงฌานสองมากๆนะครับก็จะเกิดอาการขนลุกซู่ซ่าทั้งร่างกายอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็จะทรงอารมณ์ปิติอยู่เช่นนั้นนะครับแต่ถ้าปล่อยวางต่อไปอีกนะครับ ก็จะเกิดสุข ความสุขในการนั่งสมาธิในขั้นสมถกรรมฐานนะครับก็จะเกิดสุขมากๆบอกไม่ถูกว่าสุขยังไง <laughs> สุขมากกว่าทางโลกนะครับสุขทางจิต จิตก็จะปล่อยวางผ่อนคลายนะครับ เวทนาอาการรับรู้ทางกายไม่มีแล้วในขั้นนี้นะครับเวทนานี้จะหายไปในขั้นของปิติแล้วชั้นชั้นสองนี่เวทนาก็หมดละนะครับ เวทนาคือความปวดเมื่อยอ่ะในในกายสังขารไม่มีแล้วตั้งแต่ฌานสองนะฌานหนึ่งนะในขั้นวิจารก็จะไม่มีอยู่แล้ว ถ้ามีแล้วจะเกิดวิจารไม่ได้นะครับในชั้นหนึ่งไม่ได้อย่างนี้นะอืม สำหรับในฌานที่สามปิสุขที่เกิดขึ้นนั้นนะนะ ก็จะเป็นสุขที่ เกิดจากความสุขทางใจนะครับตอนนี้ไม่รับรู้เวทนาที่เกิดขึ้นทางกายลมหายใจไม่ ไม่ก็ก็หายใจไปนะครับมันแผ่วเบามากเหมือนกับ เส้นใยบางๆเท่านั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันจะนิ่งอยู่อย่างนั้นการนิ่งทรงอารมณ์ที่สุขนั้นเป็นเอตคตารมณ์คือเป็นอารมณ์สุขอยู่อย่างเดียวอันนี้เป็นฌานลักษณะฌานสามนะ ฌานที่สี่ก็คือว่าไม่ความสุขก็จะหายไป มันเป็นอารมณ์ที่นิ่งสว่างสงบสะอาดอยู่เช่นนั้นนะครับทรงอารมณ์นะครับแต่ว่าถ้าหากว่า ปล่อยต่อต่อไปอีกนะครับปล่อยต่อไปอีกนะก็จะเกิดอาการถอดกายทิพย์ มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับถอดกายทิพย์นะครับก็คือว่าความรู้สึกว่าสมาธิอยากจะถอนไม่ออก จะดิ่งลงลึกเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้พวกเสียงนะ ทางอายตนะต่างๆหรือธรรมะที่มากระทบอายตนะ หยาบๆนะ ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่อยากถอนสมาธิเลย จะดิ่งลกลึกลงและรวดเร็วมากๆนะครับเหมือนกับเราตกลงไปในเหว ตกจากที่สูงตกตกจากท้องฟ้าลงมาที่พื้นดินอย่างเงี้ยตกจากปากเหวลงไปก้นเหว ดิ่งลึกลงไปถ้าใครเคยเล่นบันจี้จัมป์ก็จะเข้าใจความรู้สึกพวกนี้ดีนะอืมลุงยังไม่เคยเล่นหรอกแต่ลุงเข้าใจ <laughs> โอเคนะอ่ามันอย่างนั้นแหละประมาณนั้นแหละนะเหมือนกับว่าถ้าคนกลัวตายก็จะ ก็จะรีบถอนสมาธิออกนะซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายแต่นี้ถ้าไม่กลัวตายนะยอมสละชีวิตเพื่อจะแลกเอา ความรู้ในเรื่องของ พระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมตามนั้น ให้มันถึงที่สุดนะถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นความสว่างหลังจากตกมันจาก เข้าหลุมดำไปแล้วลุงใช้คำว่าอย่างนั้นนะอ่าก็จะเป็นความสว่าง ความสว่างสงบนิ่งเห็นกายในกายนะครับเห็นกายทิพย์ของตนเองนะ ถ้าเป็นลุงลุงก็จะเห็นในชุดของอุบาสก ถ้าเป็นผู้หญิงก็อุบาสิกานี่คือเป็นที่มาของชุดอุบาสกอุบาสิกา ที่ ชาวเราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับนั่นแหละถ้าเป็นนักปฏิบัติหรือนักบวชนะคะเป็นบรรพชิตก็อาจจะเห็นพระในตรงกลางแกนกายคือตรงตรงศูนย์กลางศูนย์กลางกายเนี่ยจะเป็นพระ พระพุทธรูป คล้ายๆกับ วัดธรรมกายนะแต่ว่าศูนย์กลางกายของลุงเนี่ยก็ อยู่ตรงกลางกายไม่ได้จำจำกัดว่าอยู่ตรงสะดือสะดือกี่นิ้วเหนือสะดือกี่นิ้ว เอาว่าอยู่ตรงกลางกายแล้วกันนะครับแล้วมันขยายได้ตัวนี้นะ เราสามารถที่จะขยาย กายทิพย์ที่อยู่ตรงกลางกายให้เท่ากับกายเนื้อหรือใหญ่กว่ากายเนื้อได้นะครับเมื่อเราเคลื่อนกายทิพย์เหล่านี้ออกมาแล้วอายตนะเนี่ยก็จะแยกออกจากกายเนื้อ ต่อไป อายตนะของกายทิพย์เนี่ยก็จะ รับ รับรูปนะ หรือธรรมะได้จริงๆแทนกายเนื้อ การที่อายตนะของกายทิพย์สามารถที่จะรับธรรมะมากระทบได้นะแทน อายตนะทางกายเนื้อได้ก็หมายถึงว่าเกิดเป็นทิพย์มีสภาพเป็นทิพย์ อายตนะนั้นเป็นทิพย์เช่นว่าจักษุทิพย์คือมองเห็นในสิ่งที่อยากเห็น อยากเห็นอะไรก็จะเห็นสิ่งนั้นและตรงกับสภาพความเป็นจริง นะครับได้ยินในสิ่งที่อยากได้ยินได้ยินอยากได้ยินเสียงใบไม้ตกในระยะ ทางสิบเมตรซึ่งหูธรรมดารับไม่ได้ก็จะได้ยินเสียงใบไม้ตก ใบไม้ปิดมาจากขั้วได้ยินเสียง นะครับมันเพาะแล้วมันก็ร่วงหล่นลงมาถ้าเราตั้งอธิษฐานจิตนะครับ อยากเดินทางนะครับอยากเดินทางไปไหนนะครับ ไกลแสนไกลแล้วก็จะได้ไป นะครับอันนี้เรียกเป็นอภิญญาสาม ในความหมายลุงลุงเรียกภาษาบาลีไม่ถูกนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยทำ มาทำมาแล้วเห็นมาแล้วนะครับแล้วก็ อยากเห็นเซลล์ในร่างกายนะครับเซลล์เล็กๆอ่ะที่ประกอบเป็นร่างกายตรงเองอยากเห็นโครงกระดูกอยากเห็นเส้นเลือดทุกจุด ก็จะได้เห็นตามนั้นอยากเห็นอะไรก็จะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นกายสังขารของเราเองภายในนะ แล้วก็กาย กายละเอียด หรือข้างนอกกายละเอียด นอกออกไปอ่ะก็จะได้เห็นนะครับแต่ถึงขั้นนั้นแล้ว ในทางคติ ของพุทธศาสนานั้นเราไม่ควรที่จะไปส่งจิตออกนอกให้ดูเฉพาะในกายนะครับและให้หัดศึกษา เทคโนโลยีของพระพุทธศาสนาคือการเคลื่อนกายทิพย์ออกจากกายเนื้อนะครับ ให้เคลื่อนกายทิพย์ออกจากกายเนื้อประมาณหนึ่งเซนติเมตร จากบริเวณก้นกบนะ นะครับที่นั่งสมาธิในรูปของสมาธิเพชรเนี่ย เคลื่อนเคลื่อนขึ้นมาแค่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรหรือหรือสองเซนติเมตรอย่างมากที่สุดนะ เวทนาทั้งหลายแหล่ก็จะไม่มีแล้วต่อให้มีใครเอามีดมาฟันคอเราเราก็จะไม่รู้สึก เราตายในขณะนี้เรียกว่าการตายในสมาธิแล้วถ้าเราเคลื่อนกายกายทิพย์ออกมาจากกายเนื้อได้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นอภิญญา คร่าวๆซึ่งลุงยังทำได้แค่สามจากหกอภิญญาทั้งหมดเนี่ยทำได้หกหกประการนะ คือการระลึกชาติได้การรู้วาระจิตผู้อื่นและอะไรอีกข้อนึงลุงลุงก็ไม่รู้จำไม่ได้เพราะลุงทำได้แค่สาม นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ลุงก็ยังทำไม่ได้เลยนะไม่สามารถจะเข้าไปสู่ฌานสี่ได้ เข้าไปในฌานสี่ได้เนี่ยก็ต้องอาศัยบารมีของพระองค์และครูบาอาจารย์ เพื่อทำให้เราเข้าใจในเรื่องของ ภพชาติตามหลักปฏิจจสมุปบาทเท่านั้นนะครับไม่ได้เข้าไปเพื่อจะไปเอาอภิญญา อภิญญาเนี่ยมันจะทำให้เราติดในฤทธิ์นะครับในเรื่องของโลกิยะฌานเพราะว่าความรู้ด้านโลกุตระ โลกุตระปัญญาเนี่ยเรายังไม่มากจึงไม่ควรจะไปหมกมุ่นในเรื่องของเอ่อ โลกิยฌาน โลกิยฌานคือการเพ่งน่ะในทางโลกอ่ะซึ่งขาดการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเรียกว่า นั่นแหละโลกิยฌานนะครับไม่ทำให้เราหลุดพ้นไปได้นะ โอเคดังนั้นแล้วเนี่ยข้อที่ข้อต่อมานะ ทำให้เราตระหนักได้ดีว่าอภิญญาทางโลกเนี่ยนะคะ หรือโลกุตโลกิยฌานเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดการหลุดพ้นเลยนะ แต่ว่าการพิจารณารูปนามตามปรมัตถธรรมนะ จึงเป็นปัจจัยทำให้เกิดรูปนามด้วยการหลุดพ้นได้นะครับ การพิจารณารูปนามนี้ไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาในองค์ฌานฌานที่หนึ่งหรือสองตลอดเวลานะ สามารถที่จะพิจารณานอกสมาธิก็ได้โดยการใช้โพชฌงค์เจ็ด นะครับโพชฌงค์เจ็ดเริ่มต้นที่ สติคือการระลึกรู้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ธรรมวิจยะคือการเฟ้นธรรม เลือกหาธรรมะที่ตรงกับภาษาที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากรูปที่มาตกกระทบต่ออายตนะทั้งหก นะว่ามันก็คือ สัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนมันก็ไม่ช้าไม่ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะไม่ใช่คนสัตว์สิ่งของ ตัวเราก็ไม่ใช่เราโดยวิธีการอย่างนี้นะนามะรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตา ใจและกายนี่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตน นะครับ อันนี้ก็ทำให้สิ้นสงสัยในเรื่องภพชาติได้คือ อภิญญาเนี่ยทำให้เราสามารถจะสิ้นสงสัยในเรื่องภพชาติได้บางคนบางท่านเนี่ยก็ ยังสงสัยอยู่ก็ไป ไปเข้าไปดูใน ในโลกภูมิบ้างนะครับใน สวรรค์ชั้นต่างๆบ้างนะแต่ดูไปก็ ทำให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเท่านั้นนะครับ คือจะได้สิ้นสงสัยในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดทำให้มั่นใจว่ากรรมมีผลจริง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับทำอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ทำให้การเจริญปกิจจักหรือว่าสมุติบาทเนี่ย สิบสองขั้นตอนนะครับตั้งแต่อวิชชาถึงชราและมรณะเนี่ยเป็นไปอย่างดียิ่งขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นไม่สงสัยไม่คลางแคลงใจนะครับ จึงสิ้นสงสัยในคุณพระรัตนตรัยและก็สามารถละสังโยชน์หยาบข้อที่หนึ่งได้โดยเด็ดขาดสังโยชน์หยาบข้อที่หนึ่งคือความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กวัยรุ่นคนสมัยใหม่เนี่ย มักจะมองเอ่อพระพุทธศาสนาเป็นในเรื่องของความงมงายนะครับ เอา แก่นแท้ของพุทธศาสนามีไปปะปนกับ วิชาเดรัจฉานวิชา พวกพวกเดรัจฉีพวกนอกศาสนา แล้วก็บางคนก็ไปหมกมุ่นในเดรัจฉานวิชามาปนกันหมดเลย ทำให้มองพระพุทธศาสนาไปในแง่ที่ ไม่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ไม่ช่วยให้การพ้นทุกข์ไปได้ไม่สามารถจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ศรัทธาในเด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่จึงไม่มั่นคง นะครับลุงก็หวังว่า ไอ้ตัวนี้มันจะทำให้ ศรัทธาของ คนเด็กรุ่นเด็กรุ่นใหม่ที่เกียรติสวดมนต์น่ะ จะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าศาสนาเป็นเรื่องใครๆก็คิดได้มันไม่ใช่อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะ กว่าจะได้มีพระพุทธเจ้าเกิดบังเกิดขึ้นในโลกนี้สักพระองค์หนึ่งมันใช้เวลา ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านปีจะได้เจออย่างนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อพวกท่านทั้งหลายเนี่ยนะได้เข้ามาอยู่ในร่มเงาของพระศาสนาแล้วเนี่ย ไม่ขวนขวายยังมอง ไปในแง่ที่ว่าเอาศาสนา ที่ดีอยู่ของที่ดีเนี่ยนะครับไปเจือปนกับของที่เป็นอวิชชาด้วยความเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย มันก็เท่ากับว่าท่านอยู่ท่าน ท่าน ไม่รู้จักคุณค่าเหมือนกับไก่ได้พลอยนะครับ ของมีให้พิสูจน์ให้ทำได้มีตำราให้ศึกษามีพระไตรปิฎกมีพระปรมัตถธรรม ให้เรียนรู้มีพระอภิธรรมให้เรียนรู้นะ มีครูบาอาจารย์ให้ถามแต่ว่าท่านไม่ปฏิบัติพอท่านทำไม่ได้ท่านก็บอกว่ามันไม่จริงอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็เวลาท่านตายไปแล้วท่านจะเสียดายนะว่าโอ้รู้งี้ ทำตั้งแต่แรกก็ดีทำนองนี้เป็นต้นนะ ท่านก็จะละสังโยชน์ข้อที่หนึ่งได้โดยเด็ดขาดคือความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยนะครับ ต่อมานะครับมันจะเป็นผลในท่านเนี่ย ละสังโยชน์ข้อสองเป็นไปตามลำดับขั้นตอนเมื่อท่านปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยศีลท่านก็จะบริสุทธิ์ อย่างน้อยมีศีลห้าที่บริสุทธิ์ขึ้นทั้งกายวาจาและใจใจนี่อาจจะยังไม่มีนะแต่ว่า ทางวาจาและทางการกระทำเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ ก็ดีขึ้นใช่ไหมล่ะนะครับ เรียกว่า ท่านไม่มีศีลภาพท่านไม่มีศีลพัตตปรามาสไม่รูปคำศีลนะมี มีศีลที่ไม่ด่างพร้อยนะครับเชื่อในกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะและเป็นผลให้ท่านละสังโยชน์ข้อที่สามคือสักกายทิฏฐิคือความเป็นตัวเป็นตนเนื่องจากท่านหมั่นพิจารณารูปนามอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกเรียกว่าทำสติปัฏฐานสี่นะครับในการพิจารณาลมหายใจลมหายใจนี่คือรูปนามระดับประเภทหนึ่งนะ ท่านทำบ่อยๆอ่ะ ทุกๆวันทุกๆวันนะท่านก็จะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกับการสะสมความเข้าใจ เป็นหยดน้ำลงตุ่มไปทีละหยดสองหยด นานๆเข้ามันก็เต็มตุ่มใช่ไหมฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ การที่ในในระหว่างที่ท่านปฏิบัติธรรมนั้นท่านก็แน่นอนว่าท่านต้องไม่ทำความชั่วอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าการปฏิบัติธรรมเป็นกุศลความชั่วเป็นอกุศลสองอย่างสองอย่างเนี่ยนะครับมันไปด้วยกันไม่ได้นะเมื่อท่านทำกุศลท่านก็จะอยู่ในฝ่ายกุศล แต่ถ้าท่านลดละวางเลิกเมื่อไหร่อกุศลก็จะเข้ามาเข้ามาแทนที่มีโอกาสสูงใช่ไหมเมื่อท่าน สามารถที่จะลดความมีตัวตนได้คือลดสักกายทิฏฐิได้นะท่านจะลดกามราคะได้ ลดกามราคะได้ก็ลดปฏิฆะด้วยความกระทบกระทั่งกระทั่งใจเนื่องจากโลภะโทสะโมหะ ได้นะก็จะลดลงอันนี้ก็ท่านมีละสังโยชน์สามในขั้นลด สักกายทิฏฐิเนี่ยท่านก็จะบรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้นแล้วนะครับถ้าท่านทำได้นะ สังเกตจากนิวรณ์ห้าท่านทำได้มากขนาดไหนอ่ะท่านดูจากตัวเองแล้วกัน หลังจากนั้นละกามราคะปฏิฆะลดลงท่านก็จะก้าวไปสู่ความเป็นพระสกทาคามีและอนาคามีตามลำดับ คิดว่าไป วันนี้นะวันนี้ ข้อความของลุงเนี่ยไม่รับรองความถูกต้องนะลุงปฏิบัติอย่างไรลุงได้อย่างนั้นลุงก็พูดอย่างนั้นแหละ แต่ว่าจะถูกผิดนะตามตำราหรือตามทฤษฎีหรือตามพระอภิธรรมอย่างไรนั้นลุงก็ไม่รู้ เพราะลุงไม่ได้เรียน เป็นนักธรรมตรีโทเอกนักธรรมตรียังไม่เรียนเลย <laughs> ทำนองนี้นะก็อย่ามาถือสาระนะเอาเป็นว่า ฟังในสิ่งที่ลุงปฏิบัติมาแล้วเอาไปสอบทานดูถ้าท่านสนสนใจนะ ท่านก็จะเป็นประโยชน์บ้างนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะ สวัสดีครับ